สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะนะคะ เราก็เดินไปที่บ้านลุงนะคะ เราจะไปบอกลุงนะคะว่าเราจะกลับบ้านนะคะเนาะ โอ้พ่อฟื้นก็ไปด้วยนี่นะคะพ่อฟื้นก็เตรียมกระเป๋าเดินทางแล้วนะคะ ลุงจิมกลับก่อนนะ <laughs> ยังมาไม่ถึงหรอกรถมารับอ่ะ <laughs> เนี่ยในในลุง
มาเอาเด้อของไปของมันเด้อ
ลุงออกกี่โมงคะลุงออกกี่โมงคะ
เดี๋ยวก็ออกแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
เดี๋ยวถึงค่ำ
ค่ะอืม
รถก็สองสามชั่วโมง
ค่ะ
มาเลย
เอาละครับ
อ่ะดูพ่อฟื้นนะทุกคน
ลุงบอกว่าเดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วนะครับ
เนี่ยนะคะลุงก็จะออกเดินทางแล้วนะคะ เตรียมกระเป๋า
ดูนะแต่ละคน
อุปกรณ์ช่างนะคะ
ผมไปบอกแพมก่อน
คิดถึงพี่นะน้องนะ
ลุงจะออกเดินทางแล้ว
ไม่เป็นไรคืน
มาครับไซเมื่อคืนในสร้างล่าบอ
สร้างอะไรคุยกันบน
แม่แม่พ่อพ่อไปหลายมือเด้อนี่
โอ้หลายมือกระยาดอกเขา
พ่อเหงาเนาะพ่อเหงาเนาะ
พี่ฟื้นไปน้ำลุงมัน
สร้างล่ากับหอมแก้ม
เอาหอมแก้ม
นวดแขนนวดขาให้
ไปหอมแก้มพ่อแน่
สั่งล่าแบบนั้น
ลุงกระเบิ้งแน่ลุงกระไรผู้เป็นเด็กน้อยกะสายตาดีกระเบิ้งผู้เฒ่าล่ะ
เนี่ยนะคะลุงก็เอารถกระบะไปด้วยนะคะเนาะรถปิกอัพนะคะ
โอ้ป้ายนี่มาใหม่บ่ลุง
อ่ะแม่ไม่ไปด้วยเหรอ
ไม่ไปป้ายอันนี้
นี่นะคะ
ที่เต้นเด้แล้วว่ามา
นี่เด้อนี่เด้อเอาไว้ทางนาเด้อ
นี่นะคะ โอ้มีอุปกรณ์เยอะแยะเลยนะคะ
ตาม
นี่นะคะ
มี
พอฟื้นไปด้วย
นะคะ
เอาฟื้นก็ไปด้วย
อ๋อ
ยังค่ะ มายังไม่ถึงค่ะ
ยังไม่ถึงตอนเจ้าเติมค่
มาถึงบ่ายสามนู่นละค่ะ
เต็มรถแล้ว
นี่นะคะ โอ้อุปกรณ์เต็นท์ทุกอย่างนี่นะคะ ก็ไปกันแล้วนะคะ คาราวาน
ของคุณเจ้าเดี๋ยวก็ดูเขาดูแลแล้วเอาเมียไม่เจ้าไม่ก่อยมั้ย
<laughs>
อ๋ออ๋อเดี๋ยวชุมัดดอก
เอาแม่บ้านให้ผมมา
นี่เต็มเลยนอนเต็นท์สบายสนุกสนานกัน
ทุกอย่างนะ
นี่นะคะ
มีเต็นท์มี
ย่านิ้งไม่ไปเหรอ
ไปยังไงย่าไม่มีเครื่องอุปกรณ์
ดูแลให้ไง
อุปกรณ์แบบนี้ไม่มีนะคะ
ดูแล
ทางนิสานะคะ
นี่นะคะ
โอ้ยก้าวด้วยก้าวเข้าไป
ครับผม
โอ้แม่นี่ก็ไป
โอ้โกโกไลไปด้วยใช่ไหม โอ้
ไปครับผม
น้องปอนไปด้วย
ไป
โอ้สุดยอด
ไปทั้งสองเลยใช่ไหม
ครับผม
ไปทั้งสองคนเลย
ไปทั้งสองไปไหนต้องไปด้วยกันเนาะ
โลด
ค่ะสงสัยลุง
พอฟื้นก็ไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะไปนอนสองคืนนะ
สองคืนสองคืนกับสามวัน
สองคืนกับสามวันไปเตรียมแล้ว
ไป ใกล้ๆนี่น้องแสงเนี่ย
ผมไม่เคยไปครับผมไม่ค่อยรู้
สองคืนกับสามวัน
สองร้อยกว่าโลนี่นะคะ โอ้ยสนุกสนานเสียดายจังนี่นะคะเนาะเราก็ไม่ได้ไปเราไม่ได้ไปช่วยเนาะเราไม่ได้ไปร่วมด้วยเนาะ
ยายนีครับเมื่อกี้เห็นบอกไปกี่วันนะ
ไปสองคืนสามวัน
คืน
ไปสองเดือน
สองเดือน
มันใช่มันสิได้
สองคืนสามวัน
ลุงจะพาไปสองเดือน
คุณเบนขอบคุณนะคะให้คำเชียร์สบายดีครับย่าหนิงสบายดีค่ะ
ครับตอนนี้ก็
ลุงลุงพื้นสั่งป้าคำใสบอกว่าพี่ไปหลายวันนะใช่ไหม
ขนอุปกรณ์ไปเต็มเลยนะคะ
สามวันสองคืน
สามวันสองคืนนี่นะคะ
ไม่ได้เอาอะไรมาครับ
โอ้แม่ดาไปด้วยนี่นะคะแม่ดาก็ไปด้วยนะคะ โอ้ยสุดยอดเลยแม่ดา
ขอบคุณนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบห้าไลค์นะคะ
โอ้มะละกอไปด้วย
อืมแม่ดาไปด้วย
ไม่มะละก
ใครใครที่จะกลับบ้านเอากลับไปด้วย
โอ้ไม่เป็นไรค่ะลุง
ไม่มันหนักเขาจะเอาไปทำไมมะละกอ
อันนี้จะไปหลายวันไม่ใช่บ่ไปเป็นเดือนไม่ใช่บ่
เอาเอาไปให้เขาทานเถอะลุงขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
เอามันไม่เลอะยางไปเลอะต้องใส่ถุงไหม
ใส่ถุงอยู่แล้ว
ใส่กระสอบดีกว่า
ถุงแล้ว
ใส่กระสอบปุ๋ย
กระสอบปุ๋ยเอาไม่ได้ไม่เอากระสอบปุ๋ยมาใส่
ถ้าไม่ใส่กระสอบปุ๋ยมันยาง
ลูกเดียว
ใส่ด้านล่างก็ได้ลุงจิมล้างมือนะ เดี๋ยวมันกัด เดี๋ยวยาง
ใส่ในยาง
จะกัด
ไปตั้งนานนี่ว่าไปหลายลูกลูกเดียว
โอ้ยนี่เบียร์ที่ไหนเต็มตะกร้า
ก็
จ้า
นี่นะคะแม่ดาก็ไปด้วยนะคะ
เอาแล้วแบบอันนั้นใส่ดีกล่องกระดาษแล้วก็แนบไว้เรา
ตอนนี้ก็เตรียม
หากล่องกระดาษเสียบ
นี่นะคะ
ถ้าใส่กล่องก็ดีนะ เพราะว่าอันนั้นถุงมันก็สกปรก
ค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะสวัสดี
ก็นี่แหละค่ะในของมีพลุงพลังเลยนะคะ
นี่นะคะ ของเยอะเลยนะคะ น่าจะไปสองคันเนาะ
ถ้าเป็นรถลุงพลต้องทำใจนะคะ คุณรถเพราะว่า
ที่ส่งหัวใจ
หนักตลอด ไปไหนก็เตรียมไปหมดนะคะ
คุณเบน
ทำใจ
ดีค่ะคุณคุณแพรวานะคะ
นี่นะคะแม่ดาไปด้วยใช่ไหมอ้าว คิดว่าแม่ดาไปด้วย
ทางนี้ค่ะเพราะว่ามันมีภาระต้องส่งหลานโรงเรียน
โอ้ไม่เป็นไรก็ช่วยช่วยๆกันเนาะนี่นะคะ
ฮะ
คุณแม่ต้องมาหรือเปล่า
นี่นะคะ
อยู่ในกระเป๋า
ก็ของนะคะ
นี่ไปเปิด
ภาระนะคะที่
บัวเงินสบายดี
ไปในวันนี้นะคะ
เต็มรถเลยนะคะส่งลุงนะคะ
เต็มรถนะคะต้องไปกันหลายวันเนาะ
อ่ามะขามหวานไปด้วย
สวัสดีอ้าย
นะคะ
สบายดี
ที่ฝากมะขามมันไม่เอาไปฝากไม่ใหญ่ย้อย
ฝากไม่ใช่ย้อย
เอาไปฝากแม่ใหญ่ย้อย
มะขามไปฝากด้วยนะคะคุณโดมสวัสดีค่ะ
นะคะเนาะ สนุกสนานกันใหญ่เลยเนาะย่าหนิงเนาะไปน้องไปหลายๆคนเนาะ
โอ้ยเขาบอกว่า เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าชิดก็หาหอยตัวใหญ่ไว้รอแล้วไว้กินกับส้มตำนะคะคุณอมพร
โอ้ย ถ้าหนูไม่กลับบ้านหนูก็ไปแล้ว
ค่ะ
ไม่ใหญ่ย้อยไหน
เออไม่ใหญ่ย้อยบอกโอ้ยมีมะขามไปฝากด้วยนะคะมะขามมะขามหวานไปฝากคุณตาคุณยายด้วยนะคะนี่ค่ะ
นะคะเนาะ
ค่ะ มีมะขามหวานไปฝากคุณตาคุณยายด้วยนะคะ
คุณลุงก็กำลังตระเตรียมนะคะเนาะ
แสดงว่าพี่ออสก็ไปด้วยเนาะ
ลุงต้องหา
พี่ออสไปด้วยไหม
ถ่าย
อ๋อผมไปที่หลังครับผมไปบ้านผมก่อน
เมื่อกี้เห็นแม่ดามาคิดว่าแม่ดาไปด้วย
อยากจะไปค่ะ แต่ว่าต้องรับส่งน้องนาเดียไปโรงเรียนเนาะแล้วพี่เฟื่องกลับตอนไหนคะ
ก็วันนี้แหละก็ประมาณบ่ายสามค่ะจริงๆเนาะถ้านั่นเราก็อยากไปเนาะพูดถึงเนาะ
อยากไป
แต่เราก็ไม่รู้เนาะไม่รู้ล่วงหน้าเนาะ
ค่ะ
แต่เราก็มีงานรออยู่
เลยไม่ได้ไปนะคะ
ไม่ถ้าถ้าไปกลับก็โอเคเนาะ
แล้วไม่ทำอะไรช่วยได้นะคะ
อืม
เป็นผู้หญิงด้วยนะคะใจพี่อุดมหมดเ
มือสั่น
โอ้ขอบคุณนะคะที่ไลฟ์นะคะขอบคุณมากนะคะสบายดี
พอ ไปไปไปรับจ้างก่อสร้างแล้วนะ รับจ้างก่อสร้างไปสร้างบ้าน
เหมือนกับรถเหมือนกับรถผู้รับเหมาเลยนะคะ
พาพาคนงานไป
รถผู้รับเหมานะตอนนี้ มีทั้งกระติก
โอ้ลมมาแล้ว
มีทั้งอะไรนะคะ
ฝนจะตกบอกฮะ
เหมือนกับรถผู้รับเหมาเลยนะคะนี่นะคะนี่ก็กระติกน้ำนี่นะคะกระติกน้ำกินด้วย
มีทั้งเต็นท์ทั้งอะไรเยอะแยะนะคะนี่
ก็ต้องเตรียม
อุปกรณ์ ยูทูบ เต็นท์ทุกอย่างเลยนะคะ
เอาต้องลูกต้องหลานเดี๋ยวมีเหลนแล้ว
เป็นอะไรนะคะเปิดตรงไหนนะคะเอาปากกามา
พอดีได้โอกาสเราที่ละวันนั่งข้างบนเลยกลับ บ้าน
ข้าวก็มีมีหมดเลยข้าวก็มีเหรอคะโอ้ยคุณลูกนี้
ติบข้าวเนี่ยค่ะลุงก็
ไปด้วยไหม
บ้านซิด
ไปไหมยันหนิง
บ้านให้แม่
ค่ะ
ก็จะไป
เตรียมมัดข้าวเหมือนฝนจะตก
คนก็ทำ
เออเหมือน
คนไหนที่ไม่ไปก็จะอยู่
โอ้ไปเป็นเดือนนะครับเนี่ย
ไปสอง
รับจ้างครับ
สองเอ่อสองคืนกับสามวัน
มันหลายคนของคน
อ๋อหลายอ๋อมารวมกันหลายคน
หลายคน
อ่านี่นะคะ
สร้างบ้าน
ไปสร้างบ้านให้กับแอดชิดนะคะ
พ่อ
ไปแถวนี้ไปแถวนี้ไปกันไหม
อ๋อ ไม่ได้ไปค่ะอยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านเข้าบ้าน
ค่ะ
พี่เฟื่องอ่ะ
ไม่ได้ไปค่ะแม่พีกลับบ้านค่ะ
กลับแล้วเหรอ
ใช่ค่ะกลับวันนี้
พี่เฟื่องนี่มันเลยเพลแล้วนะ
กลับไปเยี่ยมบ้านเพราะว่าเห็นพี่เฟื่องมานานแล้ว
มายังไม่ถึงเลย
ไปนานเหมือนกันเหรอ
สองอาทิตย์ค่ะ
พี่เฟื่องครับพี่เฟื่องบอกจะกลับวันนี้
ไปนานนะ
ใช่
เลย
ยังไม่
นี่เที่ยงกว่าแล้วนะครับ
พี่เฟื่อง
โทรไปเช็คเมื่อเช้าบอกว่าเพิ่งออกจากบ้านแปดโมงเช้า
เดินทางปลอดภัยนะคะพี่เฟื่อง
ขอบคุณ
ไม่ได้นะเราต้องรอนะ
ค่ะ
รอรอรถแฟนพี่เฟื่องนะครับ
รอส่ง
ถ้าเกิดเขาไม่มารับก็ไปไม่ได้นะครับกลับไม่ได้นะ
มีรถมารับเหรอพี่เฟื่อง
จ้า
รถมารับ
ไม่ตั้งแต่พี่เฟื่องมาอยู่กกอกพี่เฟื่องเคยกลับสักครั้งไหมเนี่ย
ตอนตอนแรกมาเดือนกุมภาเนาะกลับไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ทีนี้ก็กลับกลับมานี่ก็ไม่ได้ไป
เดี๋ยวเอารถออกค่ะเดี๋ยวเอารถออก
เลยค่ะ นี่นะคะก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับเลย
อันนี้ก็ประมาณกี่อาทิตย์คะเนี่ยคิดว่า
สองอาทิตย์ค่ะแม่พีก็ก็รอดูที่ว่าเราไปเรื่องเอกสารอะไรมันจะเสร็จทันไหมเนาะค่ะ
เอาไปธุระแล้วเสร็จธุระก็ค่อยมาเนาะ
ใช่ค่ะ ไปงานแต่งงานลูกสาวเพื่อนด้วยอะไรด้วยนะแม่พี
โอ้นะคะยินดีด้วยนะคะได้ลูกเขยโอ้โหดีใจด้วยเราได้ค่ารองแล้ว
ลูกสาวเพื่อน
บอกนึกว่าลูกสาวเจ้า
โอ้ยไม่
กันนึกนึกว่าลูกสาวเจ้า
ไม่มีลูก
ดีใจน้ำจีได้ค่าดอง
ไม่มีลูกค่ะ
โอ้ค่ะ ขอให้พี่เฟื่องเดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะแม่พีขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีมีแฮงดีแดงมีฮี
ค่ะ โอ้ยคิดว่าแม่พีไปด้วยนะเนี่ย
ไม่ได้ไปโอ้ยแม่พีเนี่ยอยู่กับร้านเนี่ยวันนี้ก็จะพาน้องพลอยเข้าไปตรวจนะให้ร้านอยู่กับ
อ๋อ
ย่า
เขาให้ไปตรวจทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่ ไปแล้วสี่โมงเช้าแล้วคุณหมอบอกว่า
ไม่เจอใช่ไหม
เป็นเวลาบ่ายโมงวันจันทร์ก็เลยจะพากันไป
เลื่อนอีกเนาะ
ค่ะเลื่อน
ระวังแม่พี นี่นะคะรถลุงก็จะออกแล้วนี่นะคะ ก็ขับออกไปแล้วใครขับเนาะพอพื้นหรือใครเนาะอ๋อนุนุเป็นคนขับนะคะเนาะนี่นะคะก็โอ้ฝนเหมือนจะตกนี่นะคะเนาะ นี่นะคะ
ปล่อยมาที่หลัง
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ